ตะวันกำลังตกดินครับ โอ้งามครับตะวันเนี่ย เขาขี่ไฟเขาขี่เมฆ ถึงยังลูก ปึ๊บ โอ้พร้อมครับ ใส่กระบูดมาพร้อมมัน เดือนหน้าก็5 ขวบเต็มแล้วครับน้องพอดี
สวัสดีครับกับผมช่องน้องภักดี channel ครับวันนี้น้องภักดีไปขี่จักรยานลุยขี้โคลนมาลุยกันเลย พอเกือบชน
ลุยขี้โคลนอีกแล้ว วันนั้นก็ลุยขี้โคลน
ใช่ครับ
วันนี้ไปลุยอีกเหรอ ใครจะนำไหม โอ้ไป ปั่นจักรยานครับ จักรยานยามเย็นอยู่แล้วครับ ระวังรถนะครับลูก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไม่ออกตรงนี้หรอก ไม่ออกข้างหลังอ่ะ ฮะ
ออกข้างหลัง
ออกหลังนี่ไหม ไปออกข้างหลังลูกตรงนี้รถถนนใหญ่รถเยอะ
แล้วพี่ขี่รถอะนะ
อะไร
น้องก็เป็นซูเปอร์แมนแล้วพี่จะจับ
ฮะ
ถ้าน้องเป็นซูเปอร์แมนพี่จะจับไง
ไปน้องพอดีเป็นคนนำครับวันนี้ ใส่รองเท้าบูท ใส่เสื้อด้วยวันนี้ ต้องลุยขี้โคลนแน่นอนเพราะว่าใส่รองเท้าบูทมาแล้ว เดี๋ยวได้ออกใหม่แล้วครับจักรยานคันเล็กแล้ว เดี๋ยวน้องพอดีพาไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยครับ ครับ ของพอดีลำไพครับเหมือนเดิม เดี๋ยวรอกันลูกรอกันนะเดี๋ยวพ่อให้สัญญาณ ต้องดูรถก่อน ไป เป้าหมายอยู่ที่ น้ำขังครับ โอ้ปั่นเร็วแท้ วันนี้ต้องได้ปั่นครับจักรยาน ของชอบอยู่แล้ว นี่ครับ โอ้น้ำแห้งแล้วลูก น้ำเริ่มแห้งแล้วครับฝนไม่หยุดตก2-3 วันน้ำก็ลงแล้ว
ว่ามันจะไล่เราหรือเปล่า
ไม่ไล่หรอกลูก นี่ครับ ของภักดีลำไพครับ น้ำแห้งแล้ว น้ำลดเลยครับ วันนั้นยังเต็มอยู่เลย ไหนเป้าหมายอยู่ที่คน ที่เดิมมาหรอก ไป ลุยเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นครับ ลุยที่โคนครับ บรรยากาศสวยๆครับ ตะวันกำลังตกดินครับ โอ้งามครับตะวันเนี่ยครับ เขาขี่ไฟเขาขี่เมฆ ถึงยังลูก มีคนมาตกปลาด้วยครับ ไอ้มีหรือเปล่าเนาะขี้โคลนนี่เนาะ ไม่ใช่มันแห้งละบ่ ฝนบตกหลายมือมันก็จะแห้งแล้วเนาะ ไปให้พ่อปั่นตามไปเลย สายลุยแล้วครับ สถานที่เดิม แต่มาวันนี้คือ น้ำแห้งแล้ว <laughs> โอ้เอายังได้อยู่นิดนึง เอามา นี่ครับ นี่ปึ๊บ อันนี้พร้อมครับ ใส่กระบวนมาพร้อมมือนี่ เดือนหน้าก็5 ขวบเต็มแล้วครับน้องพอดี เลี้ยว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  มามามา พอได้ลุยอยู่กี่คน ตามมาตามมา ไปได้ไปได้ ฮึบฮึบโอ้โห เดี๋ยวอีกรอบนึงปุ๊บ บรรยากาศดีครับนี่มาแรง กินข้าวแล้วกับพากันมาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ ไม่ได้ไปทางไหนมานี่
ฝากกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel นะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ลุยต่อ
โอ้เลยต่อ คลิปนี้มาเลยขี้โคลนครับ
เข้ามาลุยต่อได้
แต่ น้ำให้เริ่มแห้งแล้ว
เข้ามาลุยได้แล้วครับ
ครับ
เยี่ยมครับ